เปิดปะเนาะ กันในหุ่นมาเก็บเห็ดค่ะ พากันไปกินอย่างก็ ก๋วยเตี๋ยวน้ำแบบนะ ว่าแม่นอย่างนั้นสาวเสริมอยากกินอย่างก็ล่ะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่กันมีก๋วยเตี๋ยวปั๊มกับข้าวมันไก่ หมดเราไปบุญ น้ำในเธอ เติมเบาหวานกัน มาพี่น้องค่ะสั่งเป็นหลักสั่งข้าวมันไก่ค่ะกับก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
มาแล้ว
หิวข้าว
ข้าวมันไก่
สิเป็นอย่างเต้ฟ้าไปเบิ้งเห็ดก็สิพาพี่น้องมากินง่ายๆเลยที่จริงแม่นะแล้วเสื่อนอย่างก็
เครื่องไหน
เครื่องในไก่พวงไข่น่ะมาไว้พระเจ้าออมใส่บักฮุง แต่ว่าจะเสริมฟางเห็ดเพราะว่าว่าสิไปแบบบ่หมานแล้วมันหมานเด้คิดว่าหมองอื่นคือจะเกิดอีกค่ะมันฮ้อนเนาะ สิมากินกับอันนั้นอยู่เด้ ขายดีนะหมดแล้วนี่ทำไมเนี่ย ข้าวมันไก่ อ๋อ อืม แซ่บพี่น้อง กินข้าวห้องทองกันค่ะแล้วจะกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆ อืมอืม กินมั้ย อันนี้ของนายโอดำเส้นเล็กพิเศษน่องไก่ขนาดธรรมดาตรงนี้มาแบบนี้พี่น้องมากินน้ำกันค่ะ ตักกะปิออกกันมานะคะ พี่น้องคนนั้นว่าให้เราเสื่อมอยู่ว่า ว่ามันอยู่หนองคายมันลึงเนาะค่ะมากินยังสี่ไปโลดร้านได้ก็เลยอืม
นี่ครับ
แต่ว่าทางร้านแต่ละบางที่ก็มีถ้วยน้อยยังสี่อยู่ดอก ก็ขอบคุณในหลายๆนะค่ะตัวเสริมก็อ่านอยู่แต่ว่าอันบางเทื่อเสริมก็ลืมโตเนาะ เพราะว่าเขาลึงเขาชิ้นแบบ กินโลดคนไปกินเพิ่นก็กินโลดนี่เนี่ยค่ะ อืมอืมกินข้าวครับ เอามาใกล้คอยจะกินก๋วยเตี๋ยว บ้านเฮาตะกี้บ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดเด้ ย้านคนบ่ซื้อ
มีคนหมักนี่
อืม แต่ว่า เพิ่นมักเพิ่นก็สิอั่นโอ้ถึงว่าเฮ็ดคันบ่แซ่บก็เพิ่นก็บ่กินคือเก่าเนาะ แล้วว่าแซ่บ เผลอแวบๆก็สิปีใหม่อีกละ อืม เลือดไก่ของอันนั้นจะแซ่บนะ เดือดใกล้ของซีพี อืม อืม พยายามจะเออ
อืมแซ่บ
อืมอืม
มาได้ใส่ก่อน
ฮะ
มาได้ใส่ก่อน
บ้านกำลัง
ตามหัวบ่เห็นหงบ่รู้เป็นเจ้า
บอก เพิ่นถามเจ้าอยู่บ่ ก๋วยเตี๋ยวสาม เส้นเล็ก
ลองไปตามมึงเถอะ
บ้านกำลังใส่ใกล้ๆเห็นบ่
เออเออ
ก็นั่นบ่ได้กินไง แต่มันก็เป็นแผล
อืมแล้วตุ๋นเปื่อยอยู่ไหม
อืม จนร่อน
นี่แล้ว
อืม อืม
ไฟไหม้มือนะ ไฟไหม้มือก็สิแล้วเว้ย
มา
สิแล้วก็มาไฟไหม้อยู่บักห่า
ก๋วยเตี๋ยวไปเลยพี่น้อง
ยังเฝ้ายังเชื่อมยากกว่ายังเชื่อมยากเหลี่ยมตา
อืม เอานี่ออกไว้นี่กันเนาะ
แง้นขึ้นจังซี่เนาะ
ดูร่อนในปาก
ฮะ
ใส่สุดๆเนี่ย
หืม
ใส่สุด
นี่นี่
เปื่อยดีเว้ย
อืม
เชื่อมยากขนาดเลย มันเหลี่ยมตาเนี่ย
เมื่อหนาจะลองกินก๋วยเตี๋ยวแห้งมั้งมันก็นะ ไม่กินจากเกลือ
ตั้งเลย
โอ้ย พี่ค่ะ
เดี๋ยว
เมื่อใดล่ะไปก็ได้ อยากมีไม่แก้ว ที่ สามมกรา
อืม
ว่าบักบุกมันสิบวชลูกเมียมันให้ลูก อยู่สารคาม
มาเด้อบัดนี้พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน
หลานให้ลูก
อืมฉันลืมสังเกตเนาะบัดนี้นะว่า
ไปตัวเขามาเราอ่ะ
ผู้ใดพาไป
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระน่ะมันบ่มีอันเนี้ยก็
ค่อยสอบ เขา
มันบ่มีลูกชิ้น
เติมน้ำมันให้ดีไปนะ
บ่มีแล้ว
อืม มันมีเลือดกับไก่เนาะ
มื้อนี้เราบ่ได้รับไปบุญที่ได้มื้อเนี่ย
ลืมสังเกต อืมครับ มาเด้อครับอืม
ว่าแต่เขาอีฟ้าคุ้มพวกกูละคุ้มพวกกูก็ได้อยู่บ้านนึงละนะ
แค่นั้นยังบ่ถึงนี่
ยังตัว
เออ
เขาอยู่บ้านคำแค่
อืมครับเดี๋ยวเรายัง
อืม มันมะระ
เจ้าบอกมีรถที่ไหนเนี่ย โอ้ได้รถงามใช่ปะ
บ่งามดอก บ่งาม
ลูกเต้าเราขอไปหาเทื่อบ่
อืม
อืมลูกเต้าไปที่ปีกายนี่แจ็คไป
แจ็คโจ้ได้บ่
โจ้ไปเทื่อ โจ้มันบ่จับ โจ้มันบ่จับ
เอาไปพ่อมาทุกมื้อ
เออ
ทุกเขา
ดีกว่าพม่าทุกมื้อ แกมาทุกมื้อเนาะไปอยู่ไกล
มันถูกปั๊บมาหับไปบ้านปึ๊บไปบ้านเมียไม่นี่น่ะ
ว่า ที่ไหนนี่ไหม
บ้านโน้นสีเนี่ย เนี่ยทุ่งหลวงเนี่ย
บ้านไหนก็
บ้านโน้นสีสมบูรณ์เนี่ย
บ้านน้องสีสมบูรณ์
ไป
ว่าสิสั่งอันนี้ลืมเลย
เรื่อง
เด้อำเภอเพชร
ดัง
บ้าน
ฝากบ้านจอมศรีเด้
โอ้ นี่นี่ก็เป็น
สั่งดังมาเก็บขวด
เจ้าอยู่เจ้าอยู่บ้านไหนเนี่ย
อันนี้
มีสังมะขาว
สั่งมาแล้วใส่เห็ดไว้กับบักบกไว้พอดีพอดี
จอมสีก็ต้องไปทางหกโมงไปทางนี้ที่
เออกระทงม่วงแล้ว ฝากทงม่วงไปนี่ล่ะ
ไปดีได้เพื่อน
อืม ดีเลย
ไปบ้านป่าไปข้างนั้นไปวัดเราออกเสร็จ
ไปดงยุงก็ได้ดงไปดงยุงใส่บางบางไปนั่น
เออไปนี่เล่า
ไปได้รับ
เอาย่าง
ไปได้รับมาสองเดือน มาจากย่างกา
แล้วแล้วเลย
บ้านฝรั่งแล้วแล้วมื้อนี้
โอ้
สิได้ไปบ้านกัน
ก็ได้
มากินข้าวกัน กันไปเฮ็ดหัวเฮ็ด ต่อขัวต่ออย่างนั้น
ในบ้านมันบอกอยู่หน้าเลย
คุณละได้ ยกของกินข้าวกัน
บุตรไปนอกได้หลายปีแล้วบ่มีเงิน
มาหรือเปล่า
บ่แล้วบ่ทันมาแล้วบ่มีเงินค่าเครื่องบินน่ะ
เอาเราไปส่งไปมันก็ ยากนี่
ไปเข้ามาน่ะ
เราก็ส่งไปมันก็
ที่สองต่อ
ต้องเลย
ลงอันดับนี้ค่อยเข้าประเทศไทยอีก
แต่
บ่มีเงินค่าเครื่องบินบ่ได้
เนาะ ก่อนออกก่อนนี้
ไม่งั้นเว้าหลาย
ยิงก่อนยิงก่อนพร้อมนี้
เอาเงินมึงแน่ค่า
มันบ่
รถดูดสองคนเอารถ
น่องไก่
เป๊ะเลย
ก็ดูตัวโอน
เขาเฮ็ดงานจังไดบัดนี้ว่า
อืม
ไปประเทศใดยาย
แม่ ฮะ
มันไปประเทศใดคนน่ะ
โปรตุเกส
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 คือบ่ไปเกาหลี
มันบ่ไปแล้วมันอายุหลายแล้ว
หลายก็บ่ได้บ่
บ่ บ่ได้มันเสียแพงอันนี้แสนสองแสนนึง
เป็นยังไงล่ะ
คือมาไกลแท้
ไปซื้อของ
อ๋อ
มาแต่ไส
เขาไปเฮ็ดงานอยู่บ้านนี่ ทำสิไปแต่
อืม
จำไว้ดิจำบ่ได้จ้ะ
อืม
บ่ได้ บ้านเดียวกันบ่
เอาโทรไปบอกมันแล้วมันบ่ได้ไปวะ
บ้านเดียวกันจำบ่ได้บ่เจ้
ซื้อให้ลูกหมดแล้วหนึ่งก็เป็นสาวของหนึ่งก็ปหก
บอกแต่เช้าพุ่นน่ะ บอกแต่แปดโมงพุ่นน่ะ
บ่
อีหนึ่งอัน เรียนต่อป
ว่ามันเฮ็ดหยังอยู่
ปี เก้าปีแล้ว
อืม
มันว่ามันมาหมู่บ้านเห็นมาบ่บ่ได้มาแล้วมันบ่
ยายหลวยมันมาที่ยายหลวย
อีหลวยบ่
เออ
กลัวว่าซั่นมันสิมาดอก
บ่มาไง
โอ้ย
มื้อนี้ว่าซั่น
มาแล้วก็
บอกแต่เช้าพุ่นเด้ล่ะ
เขาเราก็สิไปหาเฮ็ดหยังเหมือนกันมันเป็นแม่บ้านอยู่
มาได้เงินหลายแล้วก็มาตัว
ได้เช้าเรื่องนี้เลย
เบิ่งอยู่หั่นนะเบิ่งอยู่กลางทางมันมีบ่
แม่นก็รวยแล้วเนาะ
มันเว้าภาษา
ถ้าข่อยหนีพุ่นถ้าข่อยหนีพุ่นมันไป
เออ
เออเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโทรย้ำมันอีกดอกเดี๋ยวโทรย้ำมันอีกดอก
เปล่ากินพี่น้อง
เขาว่าภาษาเขาเดี๋ยวมันได้เขามา
มาได้ครับ
เราต้องเห็ด
หลาย ข้าว
เจอมาหอดนี่หลงบอกเขาบอกไปมึงบอกภาษาที่กูบ่รู้เรื่อง
เดี๋ยว
ตายเช้าแล้ว
เดี๋ยวสิโทรบอกมันให้ดอก
อะไรนี่
น้อง โอ้ลืมเห็นบ่
ใกล้จะเริ่มเงินน่ะนะ
ไปบอกแล้ว
ยังมาอีกแล้วบ่
ใกล้จะเริ่มเงิน
ไม่หยังระบาดนี่ ต้องต้องมีซุมื้อติ
ลืมแต่ละเม็ดแล้วมัน ลืมลืม
เริ่มเริ่ม
ลืม
ลืมซุมื้อแท้ติ
ลืมขอบคุณครับ thank you
แต่แต่ต่ออยู่มันนี่อยู่ติ
ใครจะเริ่ม
อืมดี
ยังวะ
อืม
ครับ
ว่าสิขึ้นไปคนอีกอยู่
เออเขาว่ากันไปเห็นเนี่ยก็สิลงไปข้างล่างพุ่นล่ะ
เดี๋ยว
คือลำหวานอ่ะ
อ๋อ good business.
สวัสดีค่ะ So many person.
นั่งหยังเนาะบัดนี้ลืมแล้ว จักอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็เลยลืมเลยจะใส่หยังแนวบัดนี้
เมื่อวานนี่ลืมกระเป๋า
ของของแกเอา
หนึ่งศูนย์เก้า
มีเหลือง
เดี๋ยวสิบ่ฮ้อน บ่เบิ่ง
มีเหลือง
เจ้าตัวเป็นคนเก็บของ
เก้าแปดมาแล้วดิเนี่ยเนาะ
เก็บอยู่แล้วเบิ่งกับเก็บมันสิบ้าน
เอาศูนย์เก้ากันเนี่ยมันจักใบนะ อืม
กินไปไปลอตเตอรี่ไปแล้ว
กระเป๋าก็ เออว่ามันบ่บ่กระเป๋าก็ลืมไปย่างกลับไปเอากระเป๋าซะ
ซื้อลอตเตอรี่ก่อน
โชคครับปีใหม่ปีใหม่
สิบสองล้านเนาะอืม
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับ มันมันครับมันมัน
ยังไปของเงิน
ไม่หยังล่ะ
เงินล้านครับเงินล้าน
เงินล้าน นี่วะ มาอยู่บ่บ่มา
มีแนวมากอยู่บ่
ศูนย์เก้าที่ซื้อเลขอันนี้ก็
เขามาเก่าเขาบ่เคยซื้อได้เลยเกิดมา
เลขรถเนาะ
ท่านได้เคยซื้อ แต่บ่เคย
นี่ว่าฝันฝัน
คนชุดบ่เคยซื้อฟังนั่น
อืมเลขเออฝันต่อ
รถรถรถ
บ่ฝันดี
ขี่รถไป
ของ
ตามต้นไม้ต้นเขียนเนี่ย
บ่ได้เอาดอกบ่ได้ฝันดอก
เออ
ป้ายทะเบียนรถลงรถ
ท่านได้
เขาในฝันเลย
ป้ายหนังนานน่ะ
แรก ฝันเขาว่า
ป้ายรถก็เก้าศูนย์แปดเก้า
เราไม่ได้นอนเมื่อคืน เราไปร้องเพลงเมื่อคืนเราไป
ก็ซื้อเก้าศูนย์กับแปดเก้า อืม
อืม
เบิ่งกล้องเลยเถอะ
เราไปแล้วเนาะ
อืม
เราเก็บเมียนนั่นนี่เราก็ไป
นะอีเราผม เยี่ยมมาเลยเหรอ
เออแม่นอยู่อันมองอันนั้นผมเดิน
เกี้ยง
อืม แล้วมากินใกล้เหรอ
เบอร์
แซ่บแซ่บ
แล้วก็
อุ่น
พวกของเจ้า
เกี้ยงห่วย
ไว้นี่กับเจ้าลืมในกระเป๋าก็ได้บ่ผู้ใดบ่ลืมเด้
ดูลอตเตอรี่จากเทือเนี่ยกับใครเนาะ
นี่เจ้าผู้เดียว นี่เจ้าผู้เดียว
เนี่ยเป็น เจ๊สิบสองล้านเนี่ยกับใคร
เอาใส่ได้ครับไปเลยโอ้ยมันปลา
เพราะว่าซื้อเทือละสองใบ
หวานเนี่ยลืมเข้าใส่น้ำตาลน้ำตาลเพื่อเขา
อร่อย
<laughs> อิ่มแล้วบัดนะค่ะ
เราบ่ได้
ไปลุยกันต่อ มื้อนี้หวังว่าเราคงจะได้เห็ดกลับบ้านอีกจากกะตาอยู่เนาะมื้อเช้านี้ก็ได้กะตาหนึ่งแล้วค่ะ
น้ำตาลใส่ดีกว่าเด้
กินข้าวแล้วก็สิพาพี่น้องไปเลาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องนะคะ